สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Dx Lupin Kaiser นะครับ จากขบวนการ ลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์นะครับ หรือว่าขบวนการตำรวจกับโจรนะครับ วันนี้ผมมารีวิวฝั่งโจรนะครับ หุ่นลูแปงไคเซอร์นะครับ เรามาดูแต่ละตัวในการรวมร่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ ตัวแรก อันนี้ก็เป็น Good Spiker นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Goody นะครับ จากในเรื่องนะครับ อันนี้สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ ผมซื้อมาถูกนะครับ อันนี้150 บาทนะครับ คนขายบอกว่ามันหุบขาไม่ได้นะครับ นึกว่าจะเป็นกลไกนะครับ ที่แท้ไฟไหม้นะครับ ตรงนี้ เขาไม่บอกนะว่าไฟไหม้ แล้วก็ตรงนี้มันงอนะครับ เขาบอกว่าหุบขาไม่ได้นะครับ นี่ก็กางปีกได้นะครับ นี่ครับ ก็เวลาหมุนตรงนี้จะมีเสียงนะครับ ใส่ถ่านกระดุม2ก้อนนะครับมาดูตัวที่2นะครับ เป็นยานนะครับ ยานลูแปงเรสนะครับผม ไอ้พวกนี้สามารถไปเล่นกับปืนได้นะครับ VS Changer นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับยานลูแปงเรส ต่อไปก็เป็นเครื่องบินลูแปงบูนะครับ มันก็เครื่องบินทุกลำนะครับแต่ผมก็เรียกยานนะครับ บางลำ อันนี้ก็ออกแนวเครื่องบินไอพ่นนะครับ ก็ไอของลูแปงเรสออกแนวเครื่องบินเจ็ตนะครับผม กระบวนการนี้ของโจรมันเท่ตรงนี้นะครับ ที่มันมีที่หมุนครับมาหมุนเซฟนะครับ ต่อไปชิ้นที่4นะครับ เป็นยานเครื่องบินครับ ยานก็ได้ครับ ของลูแปงบูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเครื่องบินทหารนะครับ ไม่ก็เครื่องบินแบบส่งของนะครับผม ไอหุ่นตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา500บาทนะครับ เรามาดูวิธีการรวมร่างกันเลยนะครับผม เริ่มจากนี่ครับ Good Striker หรือว่า Goody นะครับ แล้วก็ พับตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับไปแล้วก็ ดึงลงนะครับ ดึงแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดึงเสร็จแล้วก็ พับตรงนี้นะครับผม พับทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ดันอันนี้ลงนะครับ แล้วก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับ ดันลงเสร็จแล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาใส่อีก2ตัวกันเลยครับ อีก3ตัวนะครับ ขอเริ่มจากนี้นะครับ นี่ก็ยานลูแปงเรสนะครับ เป็นหน้าหุ่นนะครับ วิธีการอันนั้นนะครับ วิธีการรวมร่างก็พับปีกนะครับ พับสองข้างเสร็จแล้วก็หมุนตรงนี้ครับ ที่หมุนตู้เซฟนะครับ นะครับ มันจะมีหน้าหุ่นซ่อนอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็หมุนหน้าหุ่นนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ เอาตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เริ่มได้ หน้าหุ่นแล้วนะครับผม ไปส่วนแขนนะครับ เครื่องบินลูแปงบูนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ แล้วก็พับปีกนะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นปืนนะครับ แขนข้างขวาเป็นปืนนะครับ ไปเครื่องบิน ลูแปงสีเหลืองนะครับ ลูแปง yellow นะครับ หมุนตรงนี้เช่นกันนะครับ บิดลงนะครับ ก็หมุนมานะครับ ไม่รู้ใส่ถูกข้างไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะถูกนะครับ มันใส่ข้างไหนก็ได้ครับที่จริง กระบวนการนี้ นี่ครับ ลูแปงไคเซอร์เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นใบเลื่อยนะครับ นี่เป็นปืนกลนะครับ แล้วก็หมุนได้นะครับ เวลารวมร่างเสร็จให้มันมีเสียงนะครับ สักครู่นะครับผม มันหมุนด้านล่างนะครับ หมุนยากนะเพราะว่ามันติด เสียทรงนะครับ
今の気分。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ่น DX Lupin Kaiser นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เห็นหน้าหุ่นชัดๆนะครับ สักครู่นะครับ เรามาดูหน้าหุ่นชัดๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหล่อเท่มากครับ อันนี้มันเฟี้ยวตรงที่ว่ามันหมุนแบบนี้ครับ หมุนแล้วหน้าหุ่นมันเปิดออกมาครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแขนแล้วก็ปืนกลนะครับ นี่ก็เป็นใบเลื่อยนะครับ ใบมีด ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครอยากดูผมรีวิวฝั่งตำรวจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ฝั่งตำรวจผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ